ที่ดินแปลงเล็กเขาพระจังหวัดนครนายกค่ะ แปลงนี้เอาใจท่านที่อยากมีที่ดินแปลงเล็กๆใกล้ๆกรุงค่ะ พิกัดอยู่ที่หมู่สี่ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ เริ่มต้นที่ เก้าสิบ ตารางวา เพียง สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ติดถนนสาธารณะทุกแปลงค่ะ มีเพียง หก แปลงเท่านั้นค่ะ รัศมี หก กิโลเมตร คือเมืองนครนายกนะคะ ทั้งแมคโครโลตัส โรงพยาบาลสถานีตำรวจตลาดสดค่ะ แปลงนี้ใกล้แหล่งท่องเที่ยวค่ะ อ่างเก็บน้ำห้วยปือ อ่างเก็บน้ำไทรทอง จะเดินทางไปน้ำตกวังตะไคร้ เขื่อนขุนด่าน น้ำตกสาลิกาก็สะดวกนะคะ เดินทางจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียง แปดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ แปลงเล็กๆ และราคาเบาๆแบบนี้หายากนะคะ สนใจสอบถามเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ เบอร์นี้เป็น ไอ ดี LINE ด้วยนะคะ